ว่า
ช้างคือใคร
เอ๋ เอ๋อะเอ๋โดนยิงอ่ะเป็นใคร
หลานสาวก็หลานสาวมัน
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรแอนอ่ะ
แอน
เรียกตามแอนมา
แอนครับแอน
ครับผมครับ
สอง
ไม่สู้ไม่หา ผมหลายเที่ยว
ทำไมบ้าง
การว่าเก็บ ศพอยู่เนี่ยครับรู้ว่าตาย
ฮะ อะไรนะ
อยู่ที่ตะเวนที่ครับผม
จานนี้อ้าวในกระเป๋าคุณเครื่องยังมีเร็ว เดี๋ยวเรื่องแบบบุ้งอ่ะบุ้งโซล่า
เขานั่งอยู่นู่น เขาจะนั่งอยู่นู่น ทางนี้เลยวิ่ง วิ่ง มา
คนตายปกติทำอาชีพอะไร
เขาเลี้ยงหมา
ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเลี้ยงหมาขาย เพาะหมาขายหมาพันธุ์นะอะไร
หมาพิทบูกับบางแก้วครับ
อ๋อพี่บูบางแก้วอ๋อเพาะหมาขายแล้ว มันมีเรื่องอะไรพื้นฐาน
เขาจะมีเรื่องขุดเรื่องอะไรแต่ก่อนผมก็ไม่รู้
เขาคุยกันเฉยๆนะไม่ชักปืนยิงเลย
น่าจะใช่ครับเพราะว่าผมก็เดินไปเยี่ยว
แล้วมีคนตายอยู่ไหน นี่ครับเดี๋ยวครับลูก อยากรู้ว่าคือมันมีสาเหตุอะไรกัน
พี่เขยกับพี่เมียเนี่ย เป็นพี่เขย เป็นพี่เราอ่ะ มาอะไรนะ ใครไม่จ่ายค่าไฟคนตายไม่จ่ายค่าไฟ ไม่จ่ายค่าไฟหาอะไรล่ะคือตอบเอาตอบตรงๆเลยปัญหาเรื่องอะไร
เราต้องบอกท่านรองนะท่านรองจะได้ หาวิธีช่วย
มันจะได้ไม่ต้องอ้อมโลกไปอ่ะคือมันจะได้ใกล้ๆเราคนใกล้ตัวคือถ้าเราไม่รู้เนี่ยถามว่าคือตรงเนี้ย
มันมีปัญหาเรื่อง นี่มันนะไอ้คนตายเนี่ยมันอาศัยเขาอยู่นะ
ครับ
อาศัยเขาอยู่แล้วมันก็ไม่กลัวใคร
คนตายไม่กลัวใคร
ไม่กลัวใครทั้งนั้นน่ะ พี่ป้าน้าอาไม่กลัวผมเป็นน้ามันเอง
เป็นน้า ได้ไง
เขาที่วันนี้มาทะเลาะกันเรื่องครับ สาเหตุเรื่องค่าไฟ
เมื่อไหร่วันนี้หรือ
วันนี้
วันนี้อ๋อทะเลาะกันเรื่องค่าไฟ
เขาไม่ช่วยออกค่าไฟ
อ๋อไม่ช่วยเขาออกค่าไฟ
เอาใส่ตอนเนี้ย
สเกล พี่นันครับขอสเกลหน่อยพี่
ไม่อยู่ที่ไปเที่ยวไปไหว้
ไอ้คอเท้าซ้าย